เอาละครับ อุ๊ย โอ้โห กระโดดเลยนะครับ เอาแล้ว เอาแล้วนะฮะ หลุดเปล่า ไม่หลุดนะฮะ แต้มแรกเราก็มาแล้วครับผม เอาแล้ว เอาแล้วนะครับ ก็สวัสดีครับนานาทุกคน วันนี้เราก็มาตีปลาช่อนเหมือนเดิมนะครับ เรามาตีว่ามันจะมีตัวเพิ่มอีกไหมครับผม ว่ามันจะกินอีกหรือเปล่านะครับผม นี่นะครับ ก็อยากลง กบปลอมบ้างนะครับ แต่ว่ามันตีไม่ได้นะครับ มันเป็นป่าขอบๆนะครับผม ตรงนี้ มันเป็นป่าขอบๆนะครับผม แต่ปลาเยอะนะครับ เมื่อปีที่แล้วผมไปตี กินดีนะครับ พอ ต้นเขาเรียกว่าต้นอะไรไม่รู้มันหักลงน้ำก็เลยตีไม่ได้อีกเลยนะครับ โอเคครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมเบ็ดกันก่อนนะครับผม ยกกันก่อนเลยนะครับ น้ำตาลสดครับ น้ำตาลสดแต่งนะครับผม โอเคครับผม เริ่มลงไม้แรกกันนะครับ เมื่อวานเราเปลี่ยนสาย PE มาด้วยนะครับ เปลี่ยนสาย PE ใหม่นะครับ 80 ปอนด์นะครับ โอเคครับ โยนไม้แรกกันครับผม ว่าจะมีตัวหรือเปล่า วันนี้จะได้ตัวกันบ้างหรือเปล่านะครับผม ไปครับ ไม้แรก ฮะ โยนหมดสกุลเลยเหรอ แค่นี้เองนะ แสดงว่า 80 ปอนด์นี้ใส่ได้น้อยมากเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ารอบที่แล้วผมใส่กี่ปอนด์นะ รอบที่แล้วผมใส่กี่ปอนด์ ผมจำไม่ได้นะครับ อ๋อ ผมสั่งมา เออ ใช่ ผมสั่งมานะครับ สั่งมาครับ อันนั้นน่าจะเป็น เอาละครับ อุ๊ย โอ้โห กระโดดเลยนะครับ <laughs> ไอ้ป๊อกกระโดดเลยนะครับผม <laughs> โดน สงสัยผมต้องกลับไปเปลี่ยนนะครับ มันตีใกล้เกินนะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาใส่กี่ปอนด์กันนะครับ <laughs> หมดสกุลเลยนะครับ ผมตีไป เพราะผมเปลี่ยนสายนะครับ เมื่อวาน เดี๋ยวต้องไปหาสายใหม่ใส่ สัก 40 ปอนด์ นี่นะครับ เห็นไหม สายมันค้างอยู่ฝั่งเดียวนะครับ สงสัยต้องได้เปลี่ยนรอกด้วยแหละ ดูทรงแล้วน่าจะได้เปลี่ยนรอกด้วยนะฮะ โอ้ฟู รอกน่าจะหมดอายุไขแล้วล่ะ เขาควายน่าจะหมดหรือเปล่า ผมน่าจะได้สั่งเขาควายมาเปลี่ยนนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็จะเบิกรอกใหม่เลยนะครับรอกหยดน้ำใหม่เลย ทีเดียวนะครับ แล้วก็ไอตัวนี้ก็จะใส่ อะไรเนี่ย เอาแล้วนะครับเอาแล้ว เอาแล้วนะฮะ หลุดเปล่า ไม่หลุดนะฮะ โอ้ฟองขึ้นกรุบเลยนะ แต้มแรกเราก็มาแล้วครับผม สวยๆนะครับ โอเคครับผมตามหาแต้มที่2กันต่อนะครับว่าจะมีอีกหรือเปล่านะครับ สายกี่ปอนด์กันนะครับ พอดีว่าเมื่อก่อนผมไปเล่นหน้าดินนะครับแต่เดี๋ยวนี้ผมก็เลย มีเวลาน้อยนะครับก็เลยซื้อลอกหยดน้ำมาตีเล่นๆบ้างนะครับ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วนะครับ ในที่สุดแต้มที่2ของเราก็มาจนได้นะ แต้มที่2ครับผม โอเคครับผมตามหาแต้มที่3กันนะครับ เมื่อกี้เสียงงูจงอางร้องนะครับ ร้องอยู่ตรงที่เขาที่เคยเจอตัวนะครับตรงเนี้ยข้างบนผมนี่เอง งูจงอางใหญ่นะครับ เสียงมันร้องเมื่อกี้นะครับเสียงเหมือนลูกไก่ แต้มที่3เราจะมาหรือเปล่าครับไม้นี้ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว มา นะครับ นะครับแต้มที่3เรา แต้มที่3นะครับไซส์สวยๆนะครับผม โอเคครับผมแล้วก็ตามหาแต้มที่4กันต่อนะครับ เผื่อมีเพิ่มนะครับผม ไม้นี้ไม่พลาด เอาละครับ ปึ๊บกระตุกกระตุก มา ครับ แต้มที่4เรา แต้มที่4ครับกับไซส์สวยๆนะครับผม ไปกันต่อครับผมหาแต้มที่5นะครับ เอาละเอาแล้วนะเอาแล้ว มาครับ ไอ้ไซส์ป๊อกนะฮะ <laughs> กวนใช่ไหมไอ้ไซส์ป๊อก เล่นผิดแล้วเล่นผิดแล้ว ไอ้ไซส์ป๊อกนะครับ โอเคครับผม ตามหาแต้ม ที่6กันนะครับ ที่5หรือ6ก็ไม่รู้ น่าจะแต้มที่6นะฮะ ไม้นี้น่าจะเอานะครับ action ไม่ออกแล้ว ครับ หมายนี้กับแต้มที่6เอาแล้วครับเอาแล้ว พูดไม่ทันขัดคำนะ มาแล้วนะครับผม ไซส์สวยๆครับแต้มที่6นะครับผม โอเคครับผมตามหาแต้มที่7กันนะครับว่าจะมีเพิ่มอีกไหมนะครับ จะมีอีกหรือเปล่านะครับแต้มที่7นะ เอาแล้วครับ กระตุกโดนพอดีเลยนะครับ <laughs> โอ้โหกระตุกโดนพอดีนะครับ ตอนแรกผมนึกว่ามันติดอันนี้นะ กระตุกปุ๊บแล้วมีปลาเลยนะฮะ นี่ แต้มที่7นะครับสวยๆนะครับผม โอเคครับผมตามหาแต้มที่8กันนะครับ เมื่อกี้ฟุกมากเลยครับติดแหนเสร็จปุ๊บแล้วก็กระตุกออกแล้วปลากินพอดีนะครับ <laughs> จังหวะกระตุกพอดีเลยนะครับปลากิน <laughs> ฟุกจัดนะฮะ โอเคครับผมตามหาแต้มที่8กันนะครับ แต้มที่8เราจะมาหรือเปล่านะ เอาแล้วเอาแล้ว มา แต้มที่8ของเรา แต้มที่8ไซส์สวยๆนะครับผมโอเคครับผมเราก็จะกลับกันแล้วนะครับผม ไปครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานกันนะครับผม นี่นะครับผม 8-9 แต้มนะครับพอได้กินนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะครับ สายแล้วนะครับผม10 โมงละ ไปครับผม8 แต้ม9 แต้ม ก็ยังดีนะครับทุกเช้านะครับผม โอเคครับผมถ้าหากชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ Let's go ครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม